Honda Accord G สิบ นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า มาชมรีวิวไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะพรมปูพื้นรถยนต์คุณกิ๊ก พี พี ออโต้ นะคะ ว่าติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหน แล้วก็วิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะทำการติดตั้งเนี่ย เราต้องนำพรมเดิมออกให้หมดนะ ให้เหลือแค่พื้นสักหลาดเดิมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เลยให้เหลือแค่พื้นเดิมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดนะคะ แล้วเราจะมาติดเป็นตัวแถวสองกันก่อนนะคะ นี่เลยแถวสองเราจะให้เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาวต่อเนื่องแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ สามารถสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านได้นะคะ คุณลูกค้านี่เลย วางลงไปแบบนี้โดย ยึดจากตรงกลางก่อนนะคะ ยึดจากตรงกลางก่อนให้ตรงกับตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ใส่ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับลายนี้เป็นลาย J นะคะ ลายทางยาวแบบนี้นะคะ สีดำได้ดำล้วนตอนนี้แบบมาแรงมากๆเลย นี่เลย นะคะ หรือว่าถ้าหากคุณลูกค้าสนใจอยากจะจองคิวมาติดตั้งที่โรงงานเหมือนคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ เพียงแค่เลือกสีเลือกลายนะคะ นัดวันจองคิวกับน้องแอดมินเข้ามานะคะ โรงงานเราอยู่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตตลาดบางใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้น ต้องเลือกสีเลือกลายจองคิวเข้ามาก่อนย้ำเลยนะคะ เข้ามาเลยเนี่ยไม่มีคิวแล้วก็ไม่มีของให้นะ งานของเรานะคะ ผลิตตามออเดอร์ผลิตใหม่ทุกชุดค่ะ สั่งเข้ามาเราถึงจะผลิตนะคะ ไม่มีของเก่าค้างสต็อก เข้ามาแล้วจะใส่เลยไม่มีนะคะ คุณลูกค้าถ้าเข้ามาดูสินค้าที่โรงงาน แล้วเลือกสีเลือกลายสั่งผลิตไว้เนี่ยได้นะคะ แต่ว่าจะใส่เลยเนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องนัดวันเข้ามาติดตั้งใหม่อีกรอบนึงนะ ทางที่ดีเลยแนะนำคุณลูกค้านะคะ เลือกสีเลือกลายกับน้องแอดมินทางแชทนะคะ แล้วก็จองคิวกันเข้ามานะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ด้านซ้ายเสร็จแล้วก็ไปใส่ทางด้านขวากันต่อนะคะ เวลาจะติดตั้งแถวหลังเนี่ยก็ปรับเบาะไปด้านหน้าให้สุดนะคะ คุณลูกค้าเพื่อที่จะให้พื้นที่การติดตั้งด้านหลังเนี่ยกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ตรงที่มีกิ๊บล็อกก็เสียบเข้าไปได้เลย ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยของเราเนี่ยเป็นแบบตอกหมุดอย่างแน่นหนานะคะ คุณลูกค้า จะช่วยให้ตัวพรมเนี่ยไม่เพเยอออกมานะคะ เวลาใช้งานจริงก็จะแนบสนิทมากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆเลยเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นสำหรับตัวแถวหลัง อย่างที่แจ้งเลยว่าสามารถสั่งไปติดตั้งเองที่บ้านได้นะคะ เรามี ตัวอย่างการติดตั้งให้คุณลูกค้าดูนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งไปติดตั้งเองเยอะมากๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นงานชิ้นฝั่งคนนั่งข้างนะคะ นี่เลยนะคะ จะมีพรมกับใยดักฝุ่นแบบนี้นะคะ ด้านในตัวนี้จะเรียกว่าพรมปูพื้น แล้วก็ด้านนอกตัวนี้จะเป็นใยดักฝุ่น ถ้าสั่งเข้ามาพร้อมกันเราก็จะเจาะกระดุมไปให้พร้อมกันแบบนี้เลย นี่นะคะ จะมีตัวกระดุมนะคะสำหรับยึดตัวพรมแล้วก็ตัวใยดักฝุ่น สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูวิธีการติดตั้งกันต่อเลย ด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นขนหนามทั้งผืนค่ะ คุณลูกค้ายึดเกาะกับพื้นสักหลาดของคุณลูกค้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เวลาใช้งานจริงหมดปัญหาเรื่องพรมสไลด์ระหว่างขับขี่ไปได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยเป็นขนหนามทั้งผืนนะคะ นี่เลยลูบไปอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียงขนหนามแบบนี้ แล้วก็มีกิ๊บล็อกตอกหมุดแน่นหนาแบบนี้ มีตีนตุ๊กแกให้ตามมุมแบบนี้นะคะ ตัวกิ๊บล็อกตัวตีนตุ๊กแกเนี่ยแต่ละรุ่นนะคะ แต่ละปีเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะคะ พื้นรถเขาจะต่างกันเลย อย่าง อย่างสมมุติอ่าเป็นตัว Accord เนี่ย จี สิบ กับ จี สิบเอ็ด เนี่ยก็จะพื้นรถเนี่ยจะต่างกันเลย อย่างที่เราเรียกกันว่า minor change นะคะ คุณลูกค้าดังนั้น ต้องแจ้งรุ่นรถปีรถให้ถูกต้องนะคะ บางรุ่นก็น้องแอดมินเนี่ยอาจจะขอเป็นรูปภาพเพิ่มเติมไปในบางจุดนะคะ หรืออย่างในปีปีของการเปลี่ยนโฉมรถอย่างเงี้ยน้องแอดมินก็จะขอรูปภาพเพื่อ confirm โฉมรถก่อนการผลิตนะคะ เพื่อการผลิตที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ นี่เลยก็รบกวนส่งให้น้องแอดมินหน่อยนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยรายละเอียดในการผลิตก็จะต่างกันออกไป ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะของเราเนี่ยจะเป็นหนังนะคะ หนัง พี ยู ทนรอยขีดข่วนอย่างดีค่ะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็วัสดุข้างในนะคะ เป็น เอ็กซ์ พี อี ทั้งสองชั้นกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หน้าฝนนะคะ คุณลูกค้าหรือว่าทำน้ำหกในรถ สามารถเช็ดได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลว่าพรมเนี่ยจะซึมซับน้ำเข้าไป นี่นะคะใยดักฝุ่นก็สามารถถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้ามีตัวใยดักฝุ่น แนะนำเลยว่าตัวใยดักฝุ่นเนี่ยให้สั่งเข้ามาพร้อมกัน เพราะว่าโรงงานเนี่ยจะเจาะกระดุมไปให้พร้อมกันสวยๆแบบนี้เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งตัวพรมไปแล้ว อยากมาสั่งตัวใยดักฝุ่นเพิ่มทีหลังเนี่ยจะต้องเจาะตัวกระดุมเองนะคะ ตัวกระดุมตรงไหนที่จะต้องเจาะเองก็คือตัวที่อยู่กับพรมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เลยถ้าไม่ได้สั่งเข้ามาตรงนี้เราจะไม่ได้เจาะไปให้ จะมีแต่พรมไปให้นะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าถ้าสั่งเข้ามานะคะ พร้อมกันตั้งแต่แรกเราก็จะเจาะเป็นชุดนะคะ ครบไปให้แบบนี้ตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมทางด้านฝั่งคนขับกันบ้าง นี่นะคะ เวลาจะติดตั้งแถวหน้านะคะ เราก็ปรับเบาะถอยหลังออกมานะคะ ให้สุด แล้วก็ค่อยติดตั้งตัวแถวหน้าไปแบบนี้ นี่อันนี้เป็นฝั่งคนขับนะคะ เราจะมีกันลื่นให้นะคะ หรือว่ากันสึกตรงนี้ไว้รองบริเวณส้นรองเท้านะคะ เวลาที่เรา ยกเท้าขึ้นนะคะ เหยียบคันเร่ง เหยียบเบรกนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยในการยืดอายุการใช้งาน รับรองได้เลยว่าทุกจุดที่เราออกแบบมานะคะ เพื่อความคุ้มค่านะคะ แล้วก็อายุอายุการใช้งานที่ยาวนานเพิ่มมากขึ้นของตัวพรมปูพื้นนะคะ นี่เลยสอดตัวกิ๊บล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆติดเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราจัดส่งไปให้คุณลูกค้าติดตั้งเองที่บ้านนะคะ งานของเราเป็นงานผลิตตรงรุ่นตรงปีนะคะ อย่างที่แจ้งผลิตใหม่ทุกชุดไม่มีของเก่าค้างสต็อก และเราจัดจำหน่ายในรูปแบบของบริษัทเท่านั้น ไม่มีบัญชีบุคคลนะคะ มีเพียงบัญชีบริษัทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการโอนชำระค่าสินค้า จัดส่งหรือว่าจะมัดจำจองคิวมาติดตั้งที่โรงงานนะคะ ของเราก็จะเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นค่ะ ไม่มีบัญชีบุคคลนะคะ มีสองบัญชีด้วยกันก็คือ หนึ่ง บัญชีบริษัท Auto Intergroup นะคะ แล้วก็ สอง บัญชีบริษัท พี พี Autosport ค่ะ นี่สวยมากๆเลย ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวลาย J นะคะ คันนี้มีท้ายด้วยไหมคะ มีท้ายด้วยนะคะ คันนี้คุณลูกค้าสั่งแบบเต็มคันเลยนะคะ เปิดรถมาเนี่ยก็จะสวยๆเลยนะคะ ตัวชิ้นถาดท้ายกระโปรงเนี่ยเราก็จะให้เป็นหนึ่งชิ้น ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ แบบนี้เลย อันนี้เรียกว่าลาย J นะคะ เพิ่มความเรียบหรูให้กับภายในรถมากๆเลย สีดำด้ายดำนะคะ ตอนนี้แบบกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย นี่นะคะ เพียงแค่วางลงไป เพียงแค่เท่านี้เลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนปีไหนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์นี้ได้เลย หรือว่าทักแชทเข้ามาหาน้องแอดมินได้เลย จะซื้อพรมรถยนต์ทั้งทีนะคะ ต้องซื้อให้ดีๆไปเลย อย่าเห็นแก่งานราคาถูกที่คุณภาพต่างกันนะคะ คุณลูกค้าของเราเนี่ยเป็น เอ็กซ์ พี สองชั้น ไม่ใช่งานฟองน้ำสอดไส้นะคะ ดังนั้นอายุการใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายจริงๆนะคะ คิดถึงพรมปูพื้นรถยนต์นะคะ คุณลูกค้าต้องพรม พี พี ออโต้ เท่านั้นฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ